คลิปนี้จะพามาเก็บขอบตะกร้านะคะ เก็บขอบรายละเอียดในการเก็บขอบตะกร้าใส่ขอบลวดนะคะสำหรับฝาปิดเนาะเราจะเก็บกันยังไงมาดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราสานเสร็จแล้วนะคะ นี่ เราก็จะดูรายละเอียดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการนะคะ ตัดเส้นพลาสติกมา1เส้นแล้วก็ลวดนะคะ ลวดเราจะดัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมไว้แล้วนะคะ แบบนี้ลวดเราจะใช้ได้หลายเบอร์นะคะ เบอร์10เบอร์11เบอร์12แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะมีขนาดไหนอยู่เนาะใช้ได้ทั้งหมดนะคะ ตัดดัดให้ได้ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตาม ขนาดของตะกร้าของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมาเก็บนะคะเส้นนะคะนี่ สีเทานะคะ เหมือนชุดที่อยู่ด้านในเก็บพับลงมานะคะ แล้วก็ให้ลวดเขาเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะเก็บนะคะให้รอบตัวตะกร้าเลย นะทุกคน อันนี้จะเป็นการเก็บขอบลวดนะคะสำหรับวิธีการดัดลวดนะคะ ทุกคนก็สามารถใช้สายวัดนะคะ แล้วก็วัด แต่ละด้านนะคะ วัดแต่ละด้านได้เลยนะคะ ว่าแต่ละด้านเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ วัดดัดลวดให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไล่เก็บนะคะ ให้ครบทุกด้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ไล่สอดเก็บทีละเส้นทีละเส้นลงไปล็อกลวดไว้นะคะ ให้ลวดอยู่ด้านใน ก็คือถ้าเราเก็บขอบธรรมดานะคะ เป็นทรงกระเป๋าธรรมดาที่ไม่ใส่ขอบลวด เราจะใช้เส้นพลาสติก2เส้นในการเก็บขอบใช่ไหมคะ ก็คือเส้นด้านในและเส้นด้านนอก ตัวนี้เราจะเก็บเป็นขอบลวด ก็คือถ้าใช้เส้นพลาสติกด้วยก็จะมีแค่1เส้นทับด้านนอกนั่นเองนะคะ ตัวลวดจะอยู่ด้านใน เข้าใจไหมคะทุกคน สำหรับคนที่เคยทำแล้วก็จะเข้าใจนะคะ แต่สำหรับมือใหม่ก็ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะคะ เส้นพลาสติกของเราจะมีอยู่2เส้นนะคะ ในการเก็บขอบตะกร้า ตัวนี้จะเป็นด้านที่เราไว้ทำฝาปิดนะคะ เส้นก็จะค่อนข้างยาวนะคะ จะสอดลงแค่ช่องเดียวแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เราจะทำเป็นฝาปิดในตัวเลยนะคะ เราไม่ได้แยกทำฝาต่างหากเนาะ ก็คือเราจะทำฝาปิดในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้นะคะ เราเรียกด้านหลัง ที่เราทำฝาปิด เราก็จะสอดลงแค่ช่องเดียวแบบนี้นะคะ ลวดของเราก็ดัดแบบว่าใช้ครีมดัดลวดธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ ดัดนะคะ ตามทรงนะคะ ไม่ได้ใช้แบบว่า มาเชื่อมให้เขาติดกันให้ได้ทรงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือ เอาตามที่เราถนัด เอาตามที่เราสะดวก เอาตามที่เรามีนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ จากนั้นก็ใช้เส้นพลาสติก1เส้นนะคะ มาทับไว้นะคะ ก็เก็บเส้นที่เหลือลงมาแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็สอดเก็บลงมาเรื่อยๆแบบนี้เลย สอดเก็บลงมาให้ยาวๆเลยนะคะ ทีนี้ล็อกเส้นลงมา ถ้าเส้นเราเหลือยาวเราก็สอดเก็บให้มันเหลือ นิดเดียวนะคะ นี่เพราะ ตัวตะกร้าของเราก็จะได้หนาขึ้นแล้วก็แข็งแรงทนทานขึ้นนะคะ สอดเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนรอบตัวตะกร้า นะคะ เส้นลวดจะอยู่ด้านในเห็นไหมคะ ส่วนเส้นพลาสติกเราก็จะมาทับหลังทับด้านนอกอีกทีนึง แล้วก็เก็บเส้นที่เหลืออยู่มานะคะ อันนี้เราก็จะเก็บเส้นให้เขาเป็นโค้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสอดเก็บได้ง่ายนะคะ สอดเก็บง่าย ไม่ฉีกนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเก็บนะคะ บางครั้ง ในการสอดเส้นก็จะทำให้เส้นฉีกหรือหักง่ายนะคะ ฉีกแตกง่ายนั่นเอง เห็นไหมคะว่าเราสอดเส้นลงมามือซ้ายอีกมือนึงที่เราจับอยู่บนขอบปากตะกร้าค่ะ พอสอดเก็บลงมาแล้วเราก็จะบีบนะคะ ทำการบีบนะคะ เส้นนะคะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ดึงลงมาแล้วก็ทำการบีบเส้นไว้นะคะ เราก็จะไล่เก็บแบบนี้นะคะ จนรอบตัวตะกร้า นะคะ 3ด้านนะคะ คือด้านข้าง2ด้านแล้วก็ด้านหน้า แล้วก็จะสอดนะคะ เก็บลงมาเยอะๆเลยนะคะ ส่วนด้าน หลังเราจะเก็บลงแค่ช่องเดียวนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้เส้นพลาสติกไปลองทำดูบ้างนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 นะคะทุกคน ย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะคะ แอด line ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือว่าจะทัก Facebook มาก็ได้นะคะทุกคน Facebook ก็มีเข้าไปส่อง Facebook กันได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนานะคะ ตัวนี้คือด้านหลังนะคะ ตัวนี้คือ ด้านที่เราไว้ทำฝาปิดนะคะ ฝาปิดเราก็จะทำฝาปิดแบบในตัวนะคะ ไม่ได้ทำแยกเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บลงมาเสร็จแล้วครบทุกเส้นเราก็จะเก็บพับกลับคืนไปเหมือนเดิมนะคะ เราจะมีวิธีไหนก็เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่เราต้องเก็บให้หมดก่อนนะคะ เก็บให้หมดทุกเส้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เก็บ จากนั้นเราก็เก็บลงหมดเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการตัดด้านในนะคะ ของตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ เราก็จะตัดต้องใช้กรรไกรที่เขาคมค่อนข้างที่จะคมมากๆหน่อยนะคะ เก็บด้านในแล้วก็จะไม่เหลือ ถ้ากรรไกรเราไม่ค่อยคมเท่าไหร่ก็ตัดแล้วก็สอดเก็บแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสียงก็ค่อนข้างจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ วันนี้ทุกคน เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ ไม่ค่อยสบาย เราจะตัดแล้วก็สอดเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดไปเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใช้2เส้นนะคะ เป็นเส้นสีฟ้าของเรานั่นเองนะคะ2เส้นเพื่อที่จะเก็บนะคะ เก็บตรงด้านหลังที่ทำฝาปิดนะคะ เก็บเขาขึ้นไปนะคะ ให้เขาชี้ขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะทำฝาปิดเนาะ เส้นก็โดนพัดลมปลิวไปแล้วนะคะ เก็บเส้นกลับคืนมานะทุกคน จากนั้นก็ทำการนะคะ สอดเส้นนะคะ สอดตรงเส้นที่2นะคะ ทุกคนนับลงมาจากขอบปากตะกร้าจะเป็นเส้นที่2นี่ เราก็สอดเก็บดึงนะคะ แล้วก็พับขึ้นนะคะ แล้วก็สอดตามช่องนะคะ เพื่อทับหลัง ดึงลงมา แล้วก็พับขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เส้นพลาสติกที่เราตัดมานะคะ สอดมาเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่ ก็จะสอดเก็บมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ดึงแล้วก็พับขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะสีเดียวเลยนะคะ สีเดียวเลย ดึงลงมาแล้วก็พับขึ้น แล้วก็สอดเก็บไปแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือเราจะทำฝาปิดนะคะ ด้านนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านที่เราจะทำฝาปิด เราเก็บลงมาเพื่อที่จะเก็บขอบตะกร้านะคะ ขอบลวด พอเราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะ พับเส้นกลับคืนไปเหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็จะใช้วิธีนี้นะคะ วิธีนี้คือง่ายสุดแล้วนะคะ ก็คือ จะทำให้ฝาปิดเราดูเรียบร้อยนะคะ ดึงนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็ พับขึ้นมา แล้วก็สอดนะคะ สอดทับหลังไปแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมคะ ดึงให้แน่น แล้วก็พับกลับคืนไป แล้วก็เส้นสีฟ้าเราก็จะสอดทับแบบนี้ นี่ ตัวของด้านทำฝานะคะ ฝาปิด ตัวนี้เราจะเรียกลายผ้าขาวม้านะทุกคน ร้านอื่นไม่รู้เรียกลายอะไรนะคะ แต่ว่าร้านเราเรียกลายผ้าขาวม้านะคะ ก็จะมีสีเทากับสีขาวสลับกันอย่างละ1เส้นนะคะ ในการทำก้นตะกร้า แล้วก็จะมีสีฟ้านะคะ เป็นสีล้วนนะคะ ในการสานรอบตัวตะกร้านั่นเองนะคะ เราจะเรียกลายผ้าขาวม้า ถ้าใครไม่ชอบสีฟ้าจะทำเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ สีแดง สีส้ม สีชมพู สีม่วง สีเขียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ ตัวอย่างของเราก็จะเป็นสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าสดนะคะทุกคน เรียกฟ้าสดหรือฟ้ากลางก็ได้นะคะ ส่วนเส้นสีเทานะคะ เราจะสอดเก็บกลับคืนไปแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เส้นสีเทาเราจะสอดเก็บไปแบบนี้ นี่ สอดกลับคืนไป สำหรับใครของใครที่ไม่ตกเส้นสีเทาเป็นเส้นสีขาวก็ได้นะคะ สอดเก็บคืนไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะได้ทรง แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะทำฝาปิดในขั้นตอนต่อไป สำหรับวิธีการทำฝาปิดเก็บฝาปิดเราก็จะมา เก็บรายละเอียดกันให้ดูอีกทีในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าถ้าทำต่อเนื่องไปเลยนะคะ ก็จะทำให้ค่อนข้าง คลิปค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ทำให้เราอัปโหลดช้า ช้าช้าถึงช้ามากๆนะคะ หลายชั่วโมงในการอัปโหลดนะคะ แต่ละทีเนาะ เพราะว่าเราอัปโหลด2แอปนะคะ คืออัปโหลดจากแอปที่เราตัดต่อมานะคะ แล้วก็มาอัปเดตลงอีกนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆนะคะ ถ้าเป็นคลิปที่ยาวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำคลิปเป็น ช่วงๆให้ดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ แจ้งเตือน ถ้าคลิปอัปโหลดลงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนในหน้าฟีดของทุกคนก่อนเพื่อนเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่กดแจ้งเตือนนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กดติดตามไว้แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ พออัปเดตคลิปลงปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนเด้งขึ้นกับ โทรศัพท์เราทันทีเลยนะคะ ว่า ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะไล่สอดเก็บนะคะ เส้นนะคะที่เราเก็บพับลงมา เราก็จะไล่สอดเก็บลงไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ สอดหลังจากที่เราสอดเก็บนะคะ เราก็จะทำการ ตัดเก็บอีกทีหนึ่ง ช่วงที่เราสอดเส้นตัวนี้ลงมานะคะ เราก็จะทำการดึงด้วยนะคะ ดึงไปด้วย เพื่อที่จะให้ขอบเขา ชิดแล้วก็แน่นนะคะ นี่ ถ้าเราดึงไปด้วยนะคะ จะทำให้ ขอบตะกร้าเรามันแน่นมากขึ้น ชิดมากขึ้นนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่ามืออีกข้างหนึ่งเราก็จะประคองขอบตะกร้าของเราไว้นะคะ เพื่อที่จะกด แล้วก็บีบนะคะ ตัวของ ตรงขอบนะคะ ให้เขามีความชิดความแน่นมากขึ้นนะคะ จะสอดเก็บลายไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดเก็บแบบนี้นะคะ ส่วนมากเราจะดึงแล้วก็ตัดเก็บแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไป ตัดแล้วก็สอดเก็บเหมือนกระเป๋า ตัวนี้เขาจะแบบว่ายังไงล่ะทุกคน เขาจะมีความย้อนกลับนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำให้ขอบปาก ตะกร้าของเรามันไม่แน่นไม่สวยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงแล้วก็จะตัดนะคะ ถ้าเรา ไปตัดแล้วก็ ตัดเก็บปลายเส้นนะคะทุกคน มันจะทำให้เส้นของเรามันย้อนกลับ แล้วก็ทำให้ขอบปากตะกร้าของเราไม่สวย เพราะว่าเราเก็บขอบลวดเนาะ ถ้าเป็นเก็บทรงกระเป๋าธรรมดาค่ะ เราก็จะตัดแล้วก็เก็บ ซ่อนปลายเส้นแบบนั้นได้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยดูคลิปเรามาแล้วเนาะ มันจะมีวิธีการเก็บเส้นอยู่2วิธีก็คือวิธีหนึ่งตัดแบบนี้เลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือตัดปลายเส้นให้แหลมๆ แล้วก็เราก็ สอดเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นทรงกระเป๋าธรรมดาทำแบบนั้นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นทรงที่เก็บขอบลวดแนะนำให้ตัดแบบนี้นะคะ จะสวยกว่านะคะ จะไม่ทำให้เส้นย้อนกลับนะคะ ถ้าเส้นย้อนกลับจะทำให้ขอบปากตะกร้าของเราไม่สวย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นขอบลวดเนาะ นี่ แล้วก็จะไล่เก็บแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เก็บจนรอบแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะคะนี่สำหรับวิธีทำฝาปิดนะคะ เราจะมาทำให้ดูนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ เราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะสำหรับวิธีการทำฝาปิดนะคะสำหรับฝาเราก็จะใส่ขอบลวดด้วย